ครับเปิดมาปุ๊บ ปล่อย เนี่ย รอ1 2 3 4 3 วินะครับ3 วิก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ กระพริบถ้าเราจะ ใส่ให้มันเปิดสว่างไงเป็นโคมไฟสว่างนะ เนี่ยโคมไฟสว่างนะครับปิด นี่เห็นไหมปิดแล้ว เปิด เป็นหลอดโคมไฟสว่างครับแสง สวัสดีครับเราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็น FlashBang นะครับ FlashBang M-84 นะครับเป็น M-84 อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับตัวนี้จะมีคู่มือการใช้งานบอกนะครับว่าเป็นยังไงมันจะมีแสงใส่แบตเตอรี่ขั้วไหนไปบ้างนะครับมาดูกันนะครับเราก็มาดูปุ๊บตัวนี้ก็เป็นตัวห่วงนะครับตัวนี้เป็นสลักนะครับ ตัวนี้เป็นสลัก ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ ตัว FlashBang เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ใส่ คุณต้องใส่ตามรูนะครับตามรูเราใส่แบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็คือใส่ขั้วลบไปก่อนนะครับใส่ขั้วลบไปก่อนปุ๊บแล้วก็หมุนนะครับ หมุนปุ๊บนะครับพอหมุนแล้วใช่ไหมเนี่ยมันจะเกิดแสงเห็นไหมเกิดแสงนะครับคุณก็ใส่ คุณก็ใส่ อย่างนี้นะครับไฟก็จะดับเราก็ใส่ ครอบใส่อย่างนี้ นะครับ นี่ปุ๊บหมุน คราวนี้เราก็ใส่ขั้วสลักอย่างนี้นะครับใส่ขั้วสลักไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่สลักมา อย่างนี้นะครับ การใช้งานไม่ยากนะครับ นี่นะครับการใช้งานไม่ยาก เนี่ย ใส่มาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่สลักมาอย่างนี้ใส่ได้2ด้านนะครับใส่ได้2ด้าน ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ FlashBang ตัว M-84 นะครับตัว M-84 นะครับเป็นโพลิเมอร์นะครับแสงไฟก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้งานใช่ไหมครับใช้งานเราดึงสลัก ปุ๊บ ปล่อย นะครับ ปล่อยเนี่ย แสงก็จะสว่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเอาใหม่ครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูใหม่ นะครับ FlashBang มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับดึงมาเปิดสลัก เนี่ยนะครับ เนี่ย2 วิ ประมาณ3 วิมันจะแสดงไฟสว่างนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วกดอีกทีนึงปุ๊บ นะครับ นี่ ไฟมันก็จะสว่างนะครับเดี๋ยวถ้าไฟสว่างมันทำยังไงนะครับกดนี้ปุ๊บ ทดสอบกันอีกรอบนะครับ FlashBang ว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับสมมุติว่าถืออย่างนี้นะครับเปิดมาปุ๊บ ปล่อย เนี่ย รอ1 2 3 4 3 วินะครับ3 วิก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ กระพริบถ้าเราจะ ใส่ให้มันเปิดสว่างเนี่ยเป็นโคมไฟสว่างเห็นไหม เนี่ยโคมไฟสว่างนะครับปิด นี่เห็นไหมปิดแล้วเปิด เป็นหลอดโคมไฟสว่างนะครับ โอเคครับดูอีกรอบนะครับว่าการดึงสลักแล้วเป็นไงนะครับเปิดมาปุ๊บดึงสลักอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแสงมันจะกระพริบ นะครับ สาธิตในที่มืดอีกรอบนะครับว่ามันเป็นไงนะครับ ดึงสลักปลดปุ๊บ นี่นะครับ นี่ แสงมันจะพริบอย่างนี้นะครับนี่ คุณเห็นไหม นะครับ นี่นะครับแสง ประกอบดูอีกครั้งนะครับมันจะมีสปริงอยู่ตรงนี้นะครับสปริงใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวค้อนนี้ใส่ปุ๊บนะครับใส่ไปแล้วก็คุณก็เอาสลักแล้วก็สลักใส่ นะครับ ใส่ไปตรงนี้ จุดนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ใส่ไปอย่างนี้นะครับพอคุณได้สลักใช่ไหมครับได้สลักดึง ปุ๊บ ดึงปุ๊บปล่อย นี่นะครับ สลักมันก็สะดุดแล้วมันก็กระพริบไฟกระพริบเลยนะครับเห็นไหม นี่ นะครับ ก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้